บรรดาลูกรักทั้งหลายตอนนี้เราก็ไปเที่ยวชมเกาะกันต่อไปออกจากเกาะปัญญีหมู่บ้านที่มีความสำคัญในทะเลแต่อย่าลืมว่าพวกนี้เขาถือาศาสนาอิสลามกันทั้งหมดปีก่อนๆพ่อไปไม่เคยเห็นมีตำรวจ <c oughs> แต่ปีนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมีอยู่สามคนแต่ก็เหลือคนเดียวพอขึ้นไปพี่แกวางปืนอยู่ก็รีบหยิบปืนในที่นี้ก็ไปพบน้องสาวเสียจวนที่เป็นเจ้าของโรงน้ำแข็งที่หน้าอำเภอมโนรมข้ามเธอเป็นนายกเทศสมนตรีหญิงน่ากลัวจะเป็นนายกทางลบบุรี อาจจะเป็นที่อะไรเพราะจำไม่ได้เนาะก็ไม่รู้วนะันอำเภออะไรก็ช่างเถอะแล้วก็ไปเจอครูที่จังหวัดพระนครศรีอย,ยุธยาหลังจากนั้นก็ไปภูเขาอิงกันแต่ความจริงภูเขาอิงกันนี่พอก็ไม่เห็นมันมีอะไรแปลก มันก็เป็นภูเขาแต่ว่าปีนี้น้าลงมากเชิงผาที่ยื่นออกไปน้ําขึ้นมาจเจนปลาวหวสบายน่าชมดีแต่ถ้าว่านิยายของพวกเขาอิงกันนี่รู้สึกว่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตมากเออเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่มีช้างข้าวมากอยู่ที่พังงาที่ตะกัวป่า ปีนั้นปรากฏวไา้ช้างมาทำลายช้างข้าวของแกแก่โกรธจัดจึงคว้าหอกเข้ามาไล่จะฆ่าช้างเดินไปเดินมาปลากฏว่าลายด้ามหอกไปกระทบเขาลูกหนึ่งปรากฏย่อยเขาขาดไปแล้วกลายไปไปตั้งอยู่กลายเป็นเขาลูกย่อมหลังจากที่พบช้างแล้วแกก็ฆ่าช้างตาย ข้าช้างตายแล้วจึงกระชากงาออกจากปากเอางาคว้างไปในทะเลกลายปเป็นภูเขาเหมือนกับงาสองอันอิงกันเรื่องนี้พออ่านแล้วรู้สึกว่าโกหกหน้าดู <c oughs> เว้นนั้นว่าเรื่องนี้เขาจะว่ายังไงก็ช่างเขามันเป็นเรื่องปรำปรรา หลังจากเที่ยวภูวเขาอิงกันแล้วเจ้าหน้าที่ฝ่ายเรือก็นำลอดลัดไตเข้ามาไปลอดช่องเขาช่องเขาก็มีรังนกนางแอน่นเห็นรังนกนางแอน่นแล้วก็รู้สึกรู้สึกสงสารอุตสาห์ทำรังไว้เป็นที่อาศัยแต่ว่าคนจังไรก็รังมากินเป็นอันว่าเรากลับ เวลาข้ากลับก็เดินทางด้วยความสวัสดิภาพเ <c oughs> ที่ยวทะเลตอนนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยสนุกสำหรับพ่อแต่ว่าสำหรับลูกคนสนุกทั้งนี้เพราะอะไรพ่อมันหมดสนุกไปแล้วลูกรักได้ความสนุกรื่นเริงจริงๆของพ่อก็คือหนึ่งถ้าเห็นลูกทั้งหมดมีจิตเมตตาปราณี ราตนนาสงเคราะห์คนละสัตว์ให้มีความสุขอันนี้พ่อสนุกใจจริงๆรายการที่สองเห็นลูกบริบูรณ์บริสีราจารวัตรรายการที่สาลูกของพ่อรู้จักตัดนิวรณ์หประการรายการที่สมีกำลังจิตขับราษประหารสร้างสังขารุูปเปคขายานให้เกิด นี่นะที่พ่อมีความรื่นเริงมีกำลังกายกำลังใจทำทุกอย่างได้ก็เพราะลูกทุกคนเป็นคนดีอยู่ในอวายขององค์สมเด็จพระชินาสีฉะนั้นลูกทุกคนจึงเป็นที่รักของพ่อใครเขาจะเกลียดใครเขาจะชังลูกเป็นเรื่องของเขาแต่ว่าพ่อรักลูกทุกคนเสมอกัน ต้องการอย่างเดียวคือจะนำทางให้ลูกคนทุกข์เข้าไปหาแดงความสุขที่ไม่มีความเกิดแก่เจ็บตายไม่มีความเปลี่ยนแปลงใดไม่มีความหนักใจแม้แต่น้อยนั่นคือพระนิพพานแต่ว่าลูกรักทุกคนก็ทำแล้วทุกอย่างตามอารมณ์ที่พ่อตั้งใจไว้นี่ความสุขใจความเรื่อนเริงหัรษาของพ่อมีตรงนี้ ในการเดินทางมาคราวนี้พ่อไม่มีจุดประสงค์ใจลูกทุกคนต้องจับจ่ายใช้สอยใดๆทั้งหมดทั้งนี้ก็เพราะว่าเป็นการสนองความดีที่ลูกเสียสละเวลาการงานของลูกความสุขของลูกไปสงขคราบค์บุคลผู้ยากจนในทินทุรกันดารแต่ก็มีลูก ดูสาสละเงินช่วยกันในการออกค่าเดินทางอันนี้พ่อก็ขอบใจแต่ถ้าว่าเส้นด้ายอยู่นิดถ้าลูกนำเงินจำนวนนี้มาติดตัวเขวาไว้ซื้อของเปนที่ระลึกไม่ผิกดกฎหมายเวลากลับก็จะเป็นการดีแต่อาศัยที่ลูกนี้เป็นนักเสียสละพ่อก็ไมาว่าเป็นความดีของโลก แต่น้ำใจของพ่อจริงๆอยากให้ลูกชายและหญิงทุกคนที่มีความเหน็ดเหนื่อยอยู่แล้วได้ท่องเที่ยวมาดูภูมิประเทศภาคใต้แล้วก็เพื่อจะจำไว้ว่าท,ที่ใดจะเป็นที่พักของเราบ้างนี่ให้จดจำกับตรงนี้เพราะว่าวันหนึ่งข้างหน้างานสายนี้ของเราจะต้องมีเพราะแผนการรุญยเทพ ของตนบรรดาเจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่ทำขึ้นปรากฏว่าวันที่19แล้วก็เดินทางกันต่อท่านมอมหลวงวรวัตชนว่าวันนี้จะไปไหนพ่อก็บอกว่าตามใจท่านวันนี้เรามีการตั้งศาลที่โลงไวฟ้าฝ่ายผลิต การตั้งสารในคราวนี้แล้วก็มีสิ่งที่สะดุดใจอยู่นิดนั่นก็คือคนในเขตของโรงไฟ,ไ,ฟฟฟไฟฟ้าไฟผิดไฟกระบีบางท่านที่ไม่มีความเข้าใจพระว่าถิอวิทยาศาสตร์มากเกินไปก็ไม่ทราบได้ทิ้งร่องรอยแห่งความคิดว่าเป็นการไม่สมควรอาจจะมีเยอะบ้างต้องขออภัย แต่เรื่องนี้พ่อไม่เห็นว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ก็เป็นเรื่องธรรมดาซึ่งพ่อเองก็มีอารมณ์อย่างนี้อยู่ก่อนแต่ว่าน่าสนใจอยู่นิดหนึ่งเมื่อเวลาเชิญบวงสรวงตอนนั้นรู้สึกว่าพอเสร็จท่านก็มาบอกอะไรต่ออะไรกันมากถึงความปล่อยัยก็ไม่เทศเรืงความทรงอยู่ ว่าการประเทศของเราที่จะเป็นท่าของคอมมิวนิส์นั้นเป็นไปไม่ได้ยังไงยังไงประเทศไทยก็ปลอดภัยท่านมาพูดเรงทรัพย์สินหลายจุดว่าทรัพย์สินเป็นทรัพยากรต่างๆมีมากในภาคใต้แนละภาคเหนือภาคกลางความจริงเมืองไทยเรานี้เรานั่งทับนอนทับเงินทองแก้วแหวนของที่มีค่ามีราคามาก แม้แต่ว่าแก๊สหรือน้ำมันแล้วแร่อยู่เรนเนียมเพชรมินจินดามีเยอะวันนั้นรู้สึกว่าท่านจะเปิดให้พ่อเห็นตามจุดซ้ายใต้ทั้งหมดแต่ว่าปลายกฏว่าที่เราตั้งสายกันท่านบอกว่าที่ตรงนี้มีแร่เงินมากแล้วก็บอกถึงจังหวัดนอกจากจังหวัดกระบ,บีก็มีจังหวัดพังงามีมจังหวัด พัฒนลงอะไรพวกนี้มีหลายจังหวัดมีแร่เงินแล้วก็มีทองมีอะไรเยอะแยะพ่อขี้เกียจจำท่านบอกสัญลักษณ์ว่าเราจะรู้จักแร่เงินค้นลงไปแล้วด้านบนจะมีดินสีแดงคล้ายลูกหลังแลวตอนนั้นก็จะมีเขาเรียกหินดานมีสีนวลที่ไหนมีสภาพอย่างนี้ที่นั่นมีแร่เงิน แล้วก็แรกเงินนี่มีมากท่านบอกว่าชั้นแรกยังมีจํานวนนับเป็นแสนแสนตันชั้นที่สองที่สามที่สี่ยังมีจํานวนนับเป็นส,สิบสิบล้านตันไม่ใช่ที่กระบ,บี่แห่งเดียวนะคือนับตั้งแต่กระบ,บี่ไปถึงพังงาแล้วก็อะไรสตูน จังหวัดตรังอะไรคนนี้ต้องจะเป็นสี่จังหวัดการขุดลงไปก็ไม่ลึกจนเกินไปในระยะต้นพอจะไม่ขตดละบอกกันไว้เท่านั้นว่ามีของที่มีทรัพยากรที่มีค่ามากแต่คนไทยพูดจะไปดีอะไรต้องฝรั่งพูดฝรั่งพูดคนไทยจยึงจะฟังเพราะถ้าคนไทยพูดฟังแล้วก็ผ่านหูไป ฉะนั้นเมื่อพ,พ่อเห็นว่าคําพูดของพ่อไม่มีค่าเึงทิ้งไวเ้เพียงเท่านี้ถ้าเห็นใครเห็นว่ามีค่าเมื่อไรเทวันดาอนุญาตก็จะพูดมากกว่าน,นี้ถามท่านว่าทรัพย์ท่านหลายเหล่านี้จะขึ้นมาได้หมดเมื่อไรเมื่อไรจะมีโอกาสเทวันดาท่านบอกว่าคนดีคนไทยดีเมื่อไรทรัพยากรท่านหลายขึ้นมากกว่าน,นั้น ละประเทศไทยจะเป็นมาหาเศรษฐีใหญ่อินโดนีเซียก็ดีมาเลเซียก็ดีพม,ม่าก็ดีลาวก็ดีคาเมรก็ดีอะไรก็ตามไทยใหญ่ใช้เล็กอะไรก็ตามทั้งหมดเขาจะขนานพันหนึ่งเข้ามาเป็นปึกแผ่นอันเดียวกันรวมความเอเชียทั้งหมดเท่านั้น จะเป็นเพื่อนกับเราและทุกประเทศก็อยากจะเป็นเพื่อนก็อาศัยความร่ำรวยเป็นปัจจัยสำหรับน้ำมันก็เป็นคลังใหญ่ที่สุดของโลกได้ย่างขึ้นมาหมดไม่ได้ก็เพราะว่าคนไทยยังดีไม่พอสำหรับประเทศไทยจะเป็นคอมมิวนิสต์ไม่มีโอกาสเป็นอันว่าเมื่อบวงสวงเสร็จ เวลา12นาฬกา30นาทีก็เดินทางไปปกักปักเอาก็บีเมื่อบันนี้ก็สนุกแลนของกองบัญชาการทาหารสูงสุดเจ้าหน้าที่เข้าเติมน้ำมันที่ปั๊มสามทหารรถของคณะเราอีกนอกจากนั้นก็ไปเติมน้ำมันที่เมื่ที่ปั๊มตราดาว รถแลนด์ความจริงห่างกันเล็กน้อยไม่ถึงครึ่งกิโลรถแลนด์ออกได้ไม่ได้เดียวซ้ายเลวขวาคิดว่าพวกเราไม่คอยก็ก็วิ่งเอาแต่บึงเป็นนั้นว่าคณะในรถแลนด์เลยไม่ได้เที่ยวทะเลไปคอยอยู่ที่หาดนพรัตน์ราเป็นนั้นว่าพบกันที่นั่นวันปีสำหรับปีนี้ก็แปลกหาดนั้นเป็นหาดจริงๆ หาดยาวมากไกลเกือบจะถึงกิโลเพราะไม่เคยเห็นพาอมาทุกคราวน้ำทะเลไม่ได้ลงน้ำทะเลขึ้นมองไม่เห็นหาดเห็นได้เพียงว่าสถานที่นั้นเป็นสถานที่ตั้งอยู่ทายทะเลเฉยๆการเที่ยวเรือคราวนี้โต้คลื่นสนุกเห็นเกาะเกาะหนึ่งที่เป็นเกาะที่สวยสดงดงามเพราะว่าน้ำใสสะอาด โดยการเดินทางปรายขวันนั้นมีคนเดินทางไปประมาณห้าร้อคนเศษไปที่เกาะนั้นไปพักแรมกันพ่อคิดว่าปีต่อไปการเดินทางพ่อะจะใช้ระยะเดินทางในเขตสั้นจะให้ลูกทั้งหลายได้มีโอกาสได้ชมภูมิประเทศในทะเลได้ชายทะเลให้ซึ้งถึงใจสมควรแก่การเหน็ดเหนื่อยความดีของลูก อยากจะไปที่เกาะนั้นถ้าเป็นว่าสำหรับเดือนกันยายน2521พ่อจะต้องเดินทางให้กันยาที่สิงหาพ่อะจะไม่ได้มาที่อะไรพุ่งสองอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาจะทำงานปีของ ของสถานีหรือว่าเป็นวันเปิดเป็นวันวันเปิดกองกำกับการตอนนั้นพ่อจะมาถ้ามีโอกาสบังเอิญถ้าว่าเป็นวันคร่ำวันเสาร์วอาทิตย์ยังไม่ได้ดูปฏิทินแล้วก็อยากจะชวนลกมาจอดเรือกันอยู่หรือมาจอดรถกันอยู่ที่ กระบี่แต่ก็ต้องเสียเวลาสองวันต้องลาวันศุกร์กับลาวันจันทร์วันศุกร์มาถึงกระบี่วันเสาร์เราลงเรือไปที่ก่อนนั้นถ้าขึ้นนลมไม่มากข้างวันเสาร์กับวันอาทิตย์วันจันทร์เดินทางกลับ แต่ความจริงอาจจะต้องลาถึงวันอังคารกลับมานอนพักเช้าวันอังคารเดินทางกลับถ้าเป็นไปได้ถึงแม้ว่าจะมาระยะอื่นก็เหมือนกันแต่ระยะนี้ก็ไม่แน่ใจนักว่าลูกทุกคนจะมาได้ถ้าเรามากันได้จริงๆแล้วก็ควรจะมากันปีหน้าดีกว่าให้บ้านพักของโรงไฟฟ้าฝ่ายปิดสม็จลูก ท่านบอกว่ามาพักกันได้ถึงร้อยคนแต่ตอนนี้เราก็ควรจะตั้งมุมกันมาเลยพอมาถึงปั๊บเราก็ต้องไม่ฟังเสียงจัดธรรมหารการบริโภคกันทันทีเมื่อท่านจะเลี้ยงให้เป็นวาระคือว่ามื้อแรกที่เราเข้ามาถึงเรายอมลให้เลี้ยงนอกจากนั้นเราทำกันเองเพื่อความเบาใจของท่านการเช่าเรือไปเช่าเรือมา เราก็พยายามออกการแทรครบหมดเรื่องแต่ท่านคงจะไม่ยอมยอมหรือไม่ยอมท่านไม่ยอมเราก็ไม่ยอมเพื่อความเบาใจก็สนุกสบายดีดายการอย่างนี้ถ้าบังเอิญลูกทั้งหลายจะขัดข้องอยู่บ้างพ่อก็คิดว่าจะหาทางเรื่องเรือแพแต่ว่าพ่อช่วยยังไงไงแกก็ไม่เอาปีนี้ก็ในนามของลูกแกก็ไม่เอาก็าต้องคิด เป็นอันุท่องเรือปีนี้เป็นของอัศจรรย์เมื่อเรือทอดสมอแล้วมันก็มีสัตว์ตนหนึ่งไหว้ก็มาเรือทุกคนเห็นกันเขาบอกว่าจะโกรธไม่ใช่สีเหลืองคายทองพ่อบอกก็มาเลยมาเลยเข้ามาเลยมาเลยแก็หันหน้ามาตรงพ่อไหวรีบขามาแบบดีใจ พอเข้ามาใกล้เห็นคนตามธรรมดาสัตว์ประเภทนี้จะไม่พยายามเข้าหาคนเพราะกลัวคนเห็นพวกเราเกิดดำพุกลอดเรือพ่อเกิดดำพ่อก็หันดูทางเดียด้านหนึ่งแค่ mm. โผล่พอดีมันว่องไปแบบนี้แค่เราเหลียวหน้าไปเท่านั้นไม่เดวหน้าขาไว้พอเกิดดำลงไปพ่อก็หันหน้าไปพอดีหันหน้าไปทันที ดูว่าแกจะโผล่ตรงไหนแกก็โผล่ท,ทันทีตามสายตาที่ไป็งกลายเป็นสัตวิอัศจรรย์แกก็หันเลี้ยวเข้ามาเล่นทางท้ายเรลือถ้ามองกันไปแล้วพอคิดว่าไม่ใช่สัตว์จริงเมื่อขึ้นมาบนหาดนบรัธารานั่งรถเข้ามาที่สุสานสุสานหอยเจดห้าล้านปี ขาฝรั่งเขาบอกว่าสามห้าล้านปีถึงเจ็ดิห้าล้านปีแต่พ่อลงไปนั่งก็มีเทวันดาท่านหนึ่งท่านบอกว่าหกสเจดล้านปีท่านถามว่าจยาเวลาแน่นอนไหมบอกวเวลาที่แน่นอนจริงๆท่านบอกว่ามีหกสิบเล้านปีท่านบอกเศษเธอคนเลยไม่จําเศษเพราะไม่มีความสําคัญไม่ยาก,กี่ล้านปีมันก็เรื่องของหอยตาย หอยตายได้ชั้นใดชีวิตของเราก็ตายเหมือนหอยชั้นนั้นสิ่งที่มันจะคงอยู่ได้ก็คือกระดกูกคงนานหน่อยในที่สุดมันก็จมพื้นปฐพีขึ้นชื่อว่าชีวิตนี้เป็นของไม่เที่ยงแต่ว่าความตายเป็นของเที่ยงก่อนที่เราจะตายจงคิดไว้ว่าเราจะตายครั้งนี้เป็นครั้งแรกและไม่มีการตายต่อไปนั่นคือพระนิพพาน พ่อมั่นใจในพนักกำลังใจของลูกและความดีของลกูกว่าพระนิพพานสมบัติจะไม่ขาดไปจากกำลังจิตของลกูกและสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ลูกต้องได้แน่นอนนี่เป็นความหวังของพ่อแต่ถ้าว่าถ้าลูกของพ่อลืมความดีเสมอไรจิตใจไปพัวพันอยู่ในราคะก็ดี ข้พ,พันอยู่ในโลภะความโลภคนดีพ้พันอยู่ในความโกรธความยำบ,บายคนดีพ้พันอยู่ในความหลงคนดีเป็นอันว่าลูกกับพ่อนี้ต้องแยกทางกันเดินไม่ใช่พ่อโกรธลูกแต่เวลาตายจริงๆเราตามกันไม่ไหวความว่าลูกรักทุกคนคนจะจำได้คนจะละสิ่งทั้ง,ลงหลายเ่าหนีได้คือพยายามละทีละน้อย ตอด,ดเปืืองมันไปไม่ชามันก็หมดเป็นนั้นว่าขอพูดถึงสัตว์ตัวนั้นขณะที่พ่อนั่งรถมาจะหาดบรัธาราจะเข้าทั้งเกตสุสารหอยเจ็ดิห้าล้านปีเรื่องสาิบห้าล้านปีที่เทวดาบอกหกสิบเจ็ดล้านปีก็ปรากฏว่า มีเทวดาท่านหนึ่งแต่งตัวสวยสดเพืงามมีประกายพึกทั้งตัวเครื่องประดับเป็นเพชรสีขาวสวยมากมีแสงสว่างถ้ามันนั่งข้างพ่อในรถยกมือไหวรายงานว่าผมเป็นสมุตทตเทวาหมายถึงว่าเป็นเทวดาที่รักษามาหาสมุทร แ้ท่านก็บอกว่าสัตว์ตัวนั้นเป็นสัตวิผลนิรนมิรนิระมิขึ้นนะครับเพื่อเป็นการสแสดงว่ามีความดีใจและก็ปลื้มใจกับนักบุญที่มากันเห็นว่านักบุญส่วนใหญ่ที่มานั้นมีวิสัยจะเข้าถึงพระนิพพานมากผมมาโม,โมทนาและก็โมทนาในความดีที่ท่านหม่มหลวงวรวัติ ผูอ้อำนวยการลงไฟฟ้าฝ่ายผิดแห่จังหวัดกระบี่ที่ท่านมีความดีทั้งเกล่าว่าบุคคลพวกนี้ก็ไม่มีโอกาสจะเกิดต่อไปฉะนั้นเมื่อนักบุญมากันมากก็ชื่อว่าเป็นกลุ่มบุญใหญ่ที่ได้มาโมทนาด้วยช่วยให้ทุกคนมีความสุขและปลอดไป ท่านบอกว่านับตั้งแต่ย่างที่เวลาพวกเราเดินเรือเดินกันลงเรือมาท่านไม่ได้ห่างพวกเราท่านลอยอยู่ใกล้ๆแต่ว่าไม่มีใครสนใจในท่านแม้แต่พ่อเองพ่อก็ไม่ได้คิดอะไรมากมวัวแต่มองดูความรื่อนเริง,รงหันษาขมัญดาลู่ทั้งหลายทำให้ใจชื่นบานรู้สึกว่ากำลังใจของพ่อเป็นสุขมากแต่รู้สึกว่าคิดถึงบุคคลที่นั่งรถแล่ง ว่าไม่มีโอกาสได้มาเรื่อนเริองอันษาในทะเลในคราวนี้เป็นอันว่าเราเที่ยวจังหวัดกยบดีกันก็จบหมดเวลาก็กลับกลับก็เย็นค่ำมากเวลาที่เรากลับถึงจังอาถึงลงไปพ้าฝ่ายปีดนี่พ่อไม่ได้จดเวลา แต่หวังว่าอ๋อดูมันว่าจะเป็นเวลา16นาฬิกาส5นาทีพอนาฬกาสี้านาทีนีนนน่เราเข้าลานส่สานหอยแต่วันหลังจากนั้นออกเดินทางมาพาอมันจดเวลาไว้คืนวันที่19นีน้พ่อมีโอกาสไปสังสรรค์หันษากัมมันดารูกรักทั้งหลายและเจ้าหน้าที่ไป โดไฟฟ้าฝ่ายปิดก็มีการคุยกันดีรู้สึกว่าทุกคนที่มาเขาเคารพในธรรมมีความเรียบร้อยไม่เหมือนกับตอนกลางคืนวันที่21ที่พ่อกำลังพูดกันนี่มีเจ้าหน้าที่ของบรายัทไปรสณนีอาจจะเป็นนายไพรสณีหรือไม่ใช่ก็ได้ ท่านมาถึงพ่อก็แปลกใจท่านนั่งคาตามาดปรับก็คุยแบบสบายแต่พ่อไม่ได้ถือขวาหาารามอะไรแต่ว่าเป็นหน้าที่ท,ที่เส้นใดที่ท่านแสดงออกแบบนั้นก็แสดงว่าท่านไม่ได้สนใจกับผ้ากาสาวพัดที่องค์สมเด็จพระสงนทรสวััดิสมมติให้ว่าถ้าคคลองสิ่งนี้แล้วท่านถือว่าเป็นพระ ยัดว่าเป็นปูชนียบุคคลหากว่าท่านไม่เคารพในในตัวบุคคลคือพ่อท่านก็ควรจะเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงก็ท่านท่านผู้กำกับมาท่านเห็นท่านผู้กำกับนั่งพับเพียบท่านยินยอมพับเพียบด้วยพ่อก็คิดในใจว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสารสันดาสสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทรงโปรดใครนั้นพระพุทธเจ้าทรงโปรดเมื่อเขามีความเคารพตัวอย่างที่ทรงสเสด็จไปกรุงกบ,บินภัทมหานครเมื่อจอมบอบพิธีสอนคือพระเจ้าสุโธธนะมหาราชมีความเคารพเป็นพระราชวินดาก็จริงแต่ว่าบรรดาญาติผู้ใหญ่ไม่เคารพพระพุทธเจ้าก็ไม่เทศโปรด เพื่อความเมรดาพระญาติทุนใหญ่ทั้งหลายท่าถวายความเคารพอย่างจริงใจองค์สมเด็จพระจอมไตรจรึงเทศโปรดฉะนั้นพ่อก็ต้องถือคติของพระพุทธเจ้าเป็นสาคัญเพราะพ่อถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อของพ่อในเมื่อพ่อไม่โปรดคนเช่นใดพ่อก็ต้องไม่โปรดคนเช่นนั้นคนที่นั่งคาตาหมายคุยกับพระพ่อถือว่าเขาไม่เคารพในคุณพระรัตนตรยัย อยาทำยังไงให้พ่อสรงเคาะโดยทำพ่อไม่ทำแน่เพราะแต่คืนทำก็ขัดพระพุทธประสงค์ขอ,ององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่มาที่ตุ่งสงนี่พบแล้วสามคนพบเห็นคนเขาขัดตามาคุยกับพระก็เป็นนันว่าปล่อยเขาเรื่องของเขาก็เรื่องของเขาเรื่องของพ่อก็เรื่องของพ่อ ผมเห็นพระบาทสมเด็จเจ้ายหัวไม่เห็นกับพอพบพ่อที่ไรถ้าไม่นั่งคุกเขา่าท่านก็นั่งพับเทียบไม่เคยเห็นพระบาทสมเด็จเจ้าหัวทรงนั่งคัตมาตคุยกับพอ่อหรือไม่เคยไม่เห็นนั่งเก้าอี้คุยกับพอ่อนี่ไม่ใช่มาทับถมเขาแม้แต่ท่านผู้ใหญ่ท,ท่านทนายโยธาธิมารรีก็เช่นเดียวกันพ่อนั่งเก้าอี้ท่านก็ไม่ยอมนั่งเก้าอี้ท่านนั่งข้างล่างท่านก็นั่งพับเทียบ แสดงความเคารพนบนอบในผ้ากาสาวพัดนี่ไม่ใช่หมายความเคารพในพ่อแทนเคารพในพระศาสนาส่วนบุคคลไม่มีความหมายเห็นชายสามคนเขานั่งคแต่หมายคือกับพ่อพ่อไม่แปลกใจเพราะพบมามากแต่เสียนดายที่ธรรมะเขาองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้า,จาไม่เข้าถึงใจของท่านพวกนี้ หากว่าท่านผลน,นี้มีอำนาจในการควบคุมคนก็จะเป็นก็จะกลายเป็นบุคคลที่มีความทุกข์เพราะว่าบุคคลผู้ใต้บังคับบัญชาไม่มีความเคารพสำหรับเทพหน้าเทพหน้านี้เลยเง่ต้องจบเพียงเา่าน้้นหลุกนะเพราะหมดเวลาเสิแล้วคือเทพจะหมดสายก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดที่พัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผล ย้งมีแต่ลูกรักทุกคนสวัสดี